สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่าย sansที่แบบว่าเท่มาก ผมนั้นได้คิดค้น sansขึ้นมา ซึ่งมันใส่ชุดเกราะสีทอง ออกเหลืองแล้วก็ดวงตาสีแดง แห่งความชั่วร้ายนะครับ แต่เป็นคนแต่เป็น sansที่แบบว่าอมตะนะครับผมเขานั้นก็อยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนของผมด้วย ผมก็เป็นคนคิดเองผู้ออกแบบคิด sans ตัวนี้นั่นคือ by Undying Sans นะครับ ซึ่งอัศวซึ่งมันเป็นอัศวินนะครับผมเนาะ ซึ่งชื่อว่าอัศวินผู้นักปราชญ์แห่งความมืดนะครับผมนะ ก็เป็น sans ที่เท่มาก ผมก็ชอบเนาะที่ใส่ชุดแบบเนี้ย คือใส่ชุดเกราะชุดเกราะ ชุดเกราะนี่มันเท่เลยมาก ก็แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย